34เหรอ ไม่เป็นไรเราเล่นให้ดีๆแล้วกันตอนนี้ เราลงไหนนี่ มึงลงไหนกูลงตามมาอีก ฮะ ไอ้เหี้ยพัดไม่น่าหลุดเลย ความหวังของทีม เราเล่นได้ไหมหรอกเราเล่นให้ดีๆแล้วกันนะ วินาทีขึ้นแดงนะครับนั้นๆอีก5 แต้ม โอ้ย ตายแล้วแม่รถต้นเกมไม่เอานะ โอ้ยเหี้ย อ่ะ เอ้าใครตายวะ ใครมากดอะไรให้กูวะ มีคนกดอะไรให้กูด้วย จูบคลิกคู่เลยมา หนีแล้วมั้งมันลงรู้ตัวว่าตึงมั้ง นี่ไงไอ้สัตว์ อยู่ในบ้านกูเลย นี่ไม่น่าพูดว่าตึงเลยเฮียพูดปุ๊บโดนปั๊บเลย หันระวังด้วยหันระวัง ไหนอยู่ไหน ไม่มีคนแน่นะขึ้นไปไม่ใช่กูดาวเด้อ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูก็ขึ้นตามมึงมันแท้ๆ เฮ้ยเวียแตง เฮ้ยเหี้ยพูดเหมือนน้องกูเลยสองคน อ่ะครับน้องๆตอนนี้พี่มีเอ้ยเหี้ยยาไม่มีแล้วนี่ว่า จองช่วย ต้องการยามากๆเลย ทำไมตอนนี้มันเยอะจังวะ เฮ้ยต้องการหายา ทันมียาป่ะน่ะ ยังมีอีก เอาดิกูเลือดน้อยมาก55เนี่ย โอเคขอบคุณมาก ได้ดี เราเดินท้ายวงดีกว่าเราเล่นแบบเดินขอบๆดีไหม เอ้ยโดนทิกตูด อ่านวงแป๊บอ่านวงแป๊บ อะไร อ๋อไอ้เหี้ยได้ว่าได้อะไร อ่านวงแป๊บโอ้เราอยู่ ทำไม
อะไรวะอีกุจิอะไรวะเนี่ย
ขี้ป่ะไอ้เหี้ยอุนจิ ดูสมัยเราดิคนละขั้วเลย นี่จะชัดตรงนั้นน่ะ เราจะเจอกระทะว่ะ มีตัวเหรอ มันก็มีใครมีแค่สองคนนั่นเนี่ยจะมีใครเอาไป ไม่มีดิทุกเพื่อนหาอะไรเพื่อนยังไม่ตาย ยัง กูยังมันก็ไม่ตายเลย เออว่ะไอ้เกมกูบั๊กมันเพื่อนยังเลือดเต็มอยู่เลย ไม่ที่มึงไม่เห็นกูอ่ะ อันเราเหรียญไปสามเหรียญ300 เหรียญ 100 เหรียญ100 เหรียญ 100 เหรียญ100 เหรียญ200ไอ้เหี้ยโคตรแพงอ่ะ เพราะว่ามันจะ GM หน้าเงินเลย GM หน้าเงินจักเปล่า จานไอ้เหี้ยเสียงคนแหลมอ่ะ เออเพื่อนดูกูนี่หว่าใช่ใช่ใช่เกมกูก็ว่าทำไมเพื่อนมันกดไลค์ให้ กูหาเรียนให้อยู่เด้อ เอ้า ที่ไหนอะ แม่เหรอ ไหน เอ้ย แล้วพัดไปเล่นเล่นอื่นไง ตามอยู่นี่ไง เย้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  <laughs> เดี๋ยวนะมึงน่าจะเอานี่แล้วแหละแต่ว่าตัวละครเลยนะที่เก็บไว้ที่มืออะ เนื่องจากมันแบบจำเป็นจริงๆ <laughs> ก็เหมือนแบบเล่นมันอะ มาดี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 โหกระสุนกูมี200 นัด กระสุน VS ไงส่วน VS เอ้า กระสุน
เพื่อนเพื่อน
อย่าใจร้อนนะกูยังค้างอยู่เหมือนเดิมเลยอะเพื่อนยังอยู่ตรงนั้นอะ มึงเห็นหมู่บ้านริมไอ้นี่ป่ะ หมู่บ้านริมน้ำอะอยู่ตรงชุบอะยังอยู่เลย กูค้างอยู่ตรงนั้นอะ แล้วของกูยังบั๊กอยู่เอ๊ะทำไมว่าโอ้ยทำไมว่าใครกดอะไรให้กูอ๋อเพื่อนตาย ขาน้อยเดียวรอยาแป๊บ โอเค เออเอาที่มึงก่อนเลยการจะเป็นกูบอก เออเก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อนเลยนะดูกล้องให้มึงอยู่นี่ เฮ้ยมีตัวคนสลิงไป
ไอ้
โอ้ยปืน
ไอ้ดู
ไอ้กี้กูไม่ได้กดไอ้นี่ว่าไอ้นี่ไว้ ช่วยลิงไอ้สัตว์เลยกูปิดสโคปเฉยๆเวน กูก็ว่าทำไมยิงไม่ตายที เสียกระสุนฟรีเลยกู เออดิกูลืมไปว่ากูปิดไอ้นี่ไว้ปิดมันสโคป พอปิดมันสโคปกูจะยิงหัวง่ายเว้ยเดี๋ยวนี้กูเริ่มเก่งขึ้นเยอะแล้ว โชว์แอคไปหนึ่งที อะไร ทำไม35ทำไมเอ้ยเชี่ยวงเล็กแล้วนะ ทีมตึงๆอ่ะ35คน เฮ้ยไอ้ทานตู้อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ ไม่มีตัวเหรอ ทำไมอุ้ยมีตัว ไปเร็วไปเร็ว ลิงวิ่งเล่น ลิง ลิงวิ่ง เฮ้ยมีตัวโดดข้างหน้ามีตัวโดดข้างหน้า ลงมาบ้านกูเลยบ้านของกูเลยจริง จะนะตอนหน้าต่างเลย เออพอลงปุ๊บมันเดินเข้าบ้านบ้านที่กูอยู่เลย ไม่ได้เลยเหี้ยมึงไหนไม่รู้ บ้านซ้ายมือนั้นไปไหนไม่รู้ อ่า ไม่มีเลยกูหาให้มึงอยู่เนี่ย เมื่อผมดันแรง เออเกมบักดู เอ้ยมีคนมาจุบนี่ว่าไอ้มีคนมาแลกเหรียญหรือนี่ว่า เหลือ26คนนี่ถ้าตายก่อนนี้ไม่เอานะ เสียดายชิบหายเลย เฮ้ย ขาดเหรียญนึงอ่ะโอ้โหหาอยู่นี่ นี่มีตัวข้างหน้ากูเลยแป้งหมอคง เอ้า อุ้ยอุ้ยเพื่อนมาทัน ข้างๆกูเลย อะ สู้สู้สู้ทัน ลงตัวเออเดี๋ยว น้ำตบกูที โอ้ยเหี้ยไม่ได้อีก สู้ๆเว้ย มันไปชุบเพื่อนแล้ววะเฮ้ยมันชุบแล้วนี่ว่า เฮ้ย เมื่อกี้ตกใจลูกมึงจะตาย ไอ้วอเออ เหี้ยมันชุบเพื่อนกันหมดเลยนี่ว่ามันก็ยัง19อยู่เลย โอ้โหเหี้ยมันชุบกันแล้ว เนี่ยยัง นี่เหรอ ทางเก็บเวียแต่งมาเล่นดีกว่าดีสุด ผมหนีไปแล้วไม่ใช่ตัวไม่ใช่ศพนี้ไอเวนศพนู้น โหที่มันข้างข้าง ข้างข้างๆมึงมีตัว ข้างล่างมีตัวไอ้ทันข้าง อะ อะนี่เกมกูบั๊ก ตายแล้วเหรอ กูนี่ดูใครไม่ได้เลย กูเนี่ย ของกูเนี่ย กูแคปหน้าจอให้ดูเลยเนี่ยเราส่งเสร็จก่อนเดี๋ยวกูเราจบเกมก่อนเดี๋ยวกูส่งดู ที่แบบ เออมันจะขึ้นว่ามึงอันนี้ไว้กูดูมึงอยู่แล้วมึงก็ขึ้นไอ้วอลมึงตั้ง อันนี้ครับรอความหวังเพื่อนนะครับตอน เพื่อนในเกม เลยเดี๋ยวกูได้กดออก เฮ้ยเดี๋ยวกูดูชื่อก็ได้กูจำชื่อได้ PEE ป่ะ SOCU อะไรอะ PE ป่ะ ชื่อมันยังขึ้นเว้ยชื่อมันขึ้นเว้ย เยส เอ้ยติดท็อปแล้วยังไงก็ขึ้นยังไงก็ขึ้น กูได้ damage ด้วยแต่ตัวนั้นน่ะไอตัวเสื้อแดงที่กูบอกอะไอตัวที่ลงตรงบ้านนั้นน่ะ โอเคกูได้กดออก ขึ้นเถอะสาธุ เออขึ้นขึ้น เรียบร้อยบวก ขึ้น แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว เรียบร้อยแดงแล้ว โอเคจบสักที